มนุษยชาติจะกลายเป็นอมตะ สวัสดีเพื่อนๆ มีข่าวที่น่าอัศจรรย์บางอย่าง ในไม่ช้า เราจะเข้าสู่โลกใหม่ สหพันธ์กาแล็กซี่ได้ยืนยันเรื่องนี้แล้ว โลกใหม่มีอยู่ในพื้นที่เดียวกันกับโลกเก่า แต่อยู่ในระดับมิติที่สูงกว่า พลังงานจากกองดินทั้งสองมีอิทธิพลซึ่งกันและกัน ดังนั้นในที่สุดมนุษยชาติทั้งหลายจะย้ายเข้าสู่โลกใหม่ และจิตสำนึกของเราจะก้าวไปสู่ระดับที่สูงขึ้นของการรับรู้และการพัฒนาทางจิตวิญญาณ คำถามจะเป็นอย่างไรในโลกใหม่ โลกใหม่ไม่ใช่ดาวเคราะห์ที่มีอยู่จริงอย่างที่คุณรู้จักในตอนนี้ แต่เป็นมิติที่อยู่เหนือโลกเก่า มิติที่ 3 มันถูกเรียกว่ามิติที่ 5 ก็คือโลกใหม่นั่นเอง โลกเก่ายังคงอยู่ภายใต้กฎแห่งความมืด โลกใหม่จะถูกปกครองด้วยแสง ในบทความนี้เราจะพูดถึงความแตกต่างระหว่างโลกเก่ากับโลกใหม่ ความแตกต่างหลักระหว่างโลกเก่ากับโลกใหม่ คือบนโลกเก่าเรามีวัตถุที่เป็นคาร์บอน และในโลกใหม่จะเป็นวัตถุที่มีคริสตัลเป็นส่วนประกอบ การเปลี่ยน DNA ที่มีคาร์บอนเป็นเบสหรือผลึก ได้รับการอธิบายว่าเป็นการก้าวกระโดดของควอนตัมในวิวัฒนาการของมนุษย์ มนุษยชาติจะกลายเป็นอมตะ กระบวนการเปลี่ยนกำลังดำเนินอยู่ และจะดำเนินต่อไปอีกระยะหนึ่ง ในช่วงระยะเวลาการเปลี่ยนผ่าน วัตถุที่มีคาร์บอนเป็นองค์ประกอบจะค่อยๆถูกแทนที่ด้วยวัตถุแสงสว่างที่เป็นผลึก วัตถุแสงเหล่านี้เป็นปรากฏการณ์ทางกายภาพที่แท้จริงของเครือข่ายผลึกใหม่ที่ค่อยๆปรากฏขึ้นภายในสนามความรู้สึกร่วมของโลก ดังนั้นพวกมันจึงไม่มีตัวตนหรือคล้ายดาวในธรรมชาติ มีอยู่ในรูปแบบทางกายภาพเหมือนร่างกายปัจจุบันของคุณ แต่ประกอบด้วยเมทริกซ์ ของสสาร พลังงานที่ละเอียดยิ่งขึ้น และได้รับการปรับให้ละเอียดยิ่งขึ้น เพื่อความถี่พ้องของตัวตนที่แท้จริงของคุณ แก่นแท้ นิรันดรหลายมิติของคุณที่อยู่เหนือกาลเวลาและอวกาศ กฎแรงดึงดูดสากลจะทำให้การรับรู้ของคุณถูกดึงดูดไปยังรูปแบบผลึกใหม่เหล่านี้ เพื่อให้คุณครอบครองมัน เพื่อที่คุณจะได้รวมตัวกับทุกคนที่ได้ทำการเปลี่ยนแปลงนี้แล้ว และเพื่อที่คุณจะได้ช่วยสร้างโลกใหม่ร่วมกับพวกเขา เมื่อคุณก้าวหน้าไปตามเส้นทางจิตวิญญาณของคุณเอง และสร้างพิมพ์เขียวที่จำเป็นในจิตและร่างกายของคุณ ผ่านเทคนิคการทำสมาธิ การยืนยันและการสร้างภาพ คุณจะเริ่มยกระดับจิตสำนึกของคุณไปสู่ที่สูงขึ้น เพื่อดึงดูดรูปแบบผลึกนี้ เราไม่รู้วิญญาณหรือวิญญาณของเรา เพราะเราทำตัวเหมือนซากศพ เราลืมความรักของการเป็นอมตะ ตั้งแต่สมัยโบราณ แต่เมื่อถึงโลกใหม่ เราจะได้รับความรู้นั้นอีกครั้ง และกลายเป็นสิ่งมีชีวิตอมตะ ไม่มีความตายในโลกใหม่ โลกใหม่จะเป็นสถานที่เหมือนสวรรค์ในโลกยุคเก่า มีการตายและการแยกพลังของเพศชายและเพศหญิงออกจากกัน ซึ่งทำให้เราต้องเผชิญปัญหามากมายในชีวิตประจำวัน ในโลกใหม่จะไม่มีการตายและการพลัดพรากนี้จะหมดไป จะมีแต่เอกภาพ ดังนั้นจะมีเพียงเพศเดียวเท่านั้น พลังงานทั้งชายและหญิงจะอยู่รวมกัน ใช่ มันเป็นความจริง โลกเก่าใกล้จะถึงจุดสิ้นสุดของเวลาแล้ว และโลกใหม่กำลังอยู่ในกระบวนการสร้าง โลกเก่ามีปัญหาทุกประเภท เช่นสงคราม การก่อการร้าย ภัยพิบัติทางธรรมชาติ ความยากจน การว่างงาน โรคภัยไข้เจ็บ และอีกมากมาย แต่สิ่งเหล่านี้จะไม่มีอยู่ในโลกใหม่ โลกใหม่จะเป็นสถานที่ซึ่งสันติภาพและความสุขดำเนินไปอย่างดีเยี่ยม โลกใหม่ถูกสร้างขึ้นโดยพระเจ้าผู้ทรงอำนาจ และเราจะถูกย้ายไปยังโลกใหม่ผ่านการเลื่อนระดับ นั่นเป็นเหตุผลที่พระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพทรงชะลองานสร้างของพระองค์ เพื่อเราจะได้เตรียมพร้อมสำหรับโลกใหม่ เราต้องเตรียมร่างกาย อารมณ์ และจิตวิญญาณให้พร้อมสำหรับวันนั้น เพราะในวันนั้นจะไม่มีการหันหลังให้ใคร ในช่วงเวลาหนึ่ง เหตุการณ์บนโลกมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วมาก แสงสว่างส่องผ่านความมืด และผู้คนจำนวนมาก รู้สึกว่ามีบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้น คำถาม แต่จะเกิดอะไรขึ้น มันจะส่งผลต่อเราอย่างไร ให้เราพูดคุยเรื่องนี้ในรายละเอียดเพิ่มเติม บนโลกใบเก่า เราอยู่ในสภาวะทวิภาวะ หรือการแยกจากกัน
ในการแยกกันจะต้องมีผู้ชนะและผู้แพ้ แต่ไม่มีอยู่ในเอกภาพ ความเป็นหนึ่งเดียวจำกัดความเป็นคู่ เพราะมันมีอยู่เป็นเพียงภาพลวงตา และไม่มีผู้แพ้หรือผู้ชนะในเอกภาพ ทุกอย่างเป็นหนึ่งเดียว ความเป็นคู่หมายความว่ามีด้านสว่างและด้านมืด แต่เราทุกคนจะกลับมารวมกันอีกครั้งบนโลกใบใหม่ ซึ่งจะแตกต่างอย่างมากจากที่เรารู้จักในวันนี้ โลกใหม่ไม่มีขอบเขตระหว่างประเทศ ศาสนา หรือเชื้อชาติ ไม่มีสงคราม ไม่มีความโลภ ไม่มีอัตตา หรือความกลัว และมีความเคารพในสิ่งมีชีวิตทั้งหมด นี่ไม่ใช่สถานการณ์ในอนาคต แต่เป็นความจริงที่เกิดขึ้นแล้ว เราได้เริ่มต้นการเดินทางสู่โลกใหม่ แล้วได้ทิ้งกระบวนทัศน์เก่าที่อิงความเป็นทวิลักษณ์ไว้เบื้องหลัง เราทุกคนคือความรักเดียว หนึ่งแสงสว่าง หนึ่งจิตสำนึก เราทุกคนมาจากแหล่งศักดิ์สิทธิ์ โลกใหม่ได้รับการอธิบายว่าเป็นโลกที่ปราศจากความชั่วร้าย อาชญากรรม และโรคภัยไข้เจ็บ ไม่จำเป็นต้องใช้เงิน และทุกคนแบ่งปันทรัพย์สิน ทางวัตถุให้กับผู้ที่ด้อยโอกาสกว่าตนเอง กล่าวกันว่าผู้อยู่อาศัยในโลกใหม่ มีสุขภาพสมบูรณ์ และปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ หรือความบกพร่องทางร่างกาย พวกเขาไม่เคยประสบอุบัติเหตุ หรือประสบความตายก่อนอายุขัยตามธรรมชาติ การเน้นย้ำเป็นพิเศษคือการปราศจากความเจ็บปวดทางกายใดๆ เสรีภาพนี้ไม่ได้จำกัดแค่ผู้อยู่อาศัยเท่านั้น แต่ยังขยายไปถึงสัตว์และพืช แม้แต่แมลง ซึ่งปกติแล้วเราอาจมองว่าเป็นศัตรูพืชที่ต้องกำจัดให้สิ้นซาก โลกใหม่จะเป็นโลกฝ่ายวิญญาณที่ผู้คนติดต่อกับพระเจ้าอย่างต่อเนื่อง ตัวโลกเองนั้นศักดิ์สิทธิ์ และทุกสิ่งในโลกมีชีวิตด้วยการประทับอยู่กับพระเจ้า เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ อยู่กับครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ